รถขุดนำเข้า รุ่นตลาดแบรนด์ยอดนิยม ขนาดไซส์ 60 หรือว่า 6 ตันนั่นเองครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมร้าน 2 รถสวยครับ วันนี้พามาชมรถขุด KOBELCO SK 60-C คันนี้ได้ในรูปแบบตู้เก๋งครับ บูมตรงอาร์มยาวสวยเลย สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ บุ้งกีสภาพสวยเดิมครับ ฟัน4ซี่บุ้งกีขนาดใหญ่จุดินได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นงานขุดงานวางท่อ งานในไซต์งานก่อสร้างนะครับ ผมตอบโจทย์ให้คุณลูกค้าได้หมดเลย ระบบสวิงอาร์มเข้าอาร์มออกว่องไวรวดเร็วทันใจแน่นอน ดูแลง่ายใช้งานดี control คันนี้มาในรูปแบบ control น้ำมันนะครับ ซ้ายขวาขับนิ่มขับง่ายนะครับ ผม test ทดลองขับดูแล้วนะครับ ท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็สามารถไปฝึกหัดขับได้โดยง่ายเลยทีเดียว คันเร่งตัวบังคับใบดันอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ภายในกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ผมขับนานๆไม่อึดอัดทัศนวิสัยในการมองซ้ายมองขวามองข้างหน้าข้างหลังนะครับ ผมใช้งานได้ดีมากๆกำลังยกตัวแรงดีเยี่ยมนะครับ ยกลอยได้แบบสบายๆ คันนี้รถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย ช่วงล่างครับกิ๊บๆไปเลยครับ ผมติดมาด้วยกับช่วงล่างแท็กเหล็ก ได้เก๊ะยางด้วยนะครับ เดินบนพื้นถนน ไม่มีชำรุดเสียหายแน่นอนได้ทุกไซส์งาน ช่วงล่างคันนี้เกียร์ยาง ติดตั้งเพิ่มไปนะครับผมเป็นออปชั่นพิเศษ ซึ่งลูกค้าได้ไปแบบคุ้มๆเลยมูลค่าอย่างน้อย 3-4 หมื่นบาทแล้วสำหรับช่วงล่างแท็กเหล็กที่มีเกียร์ยางติดไปด้วยนั่นเอง เดินหน้าเดินซ้ายเดินขวาถอยหลังนะครับ คล่องตัวในการใช้งานมีใบดันมาให้คุณลูกค้าไว้สำหรับปรับเกลี่ยพื้นที่ต่างๆ ให้คุณลูกค้า ได้เรียบเนียนขึ้นเวลาขุดสามารถใช้ตัวดันปรับพื้นที่ไปได้เลยทีเดียว เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ หัวฉีดระบบไดเรกเครื่องตัวใหม่นิ่มนวลประหยัดน้ำมัน แล้วก็ ระบบปั๊มไฮดรอลิกก็เป็นปั๊มรุ่นใหม่แล้วนั่นเอง ด้านขวาเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกใช้เป็นเบอร์ 68 ถังน้ำมันดีเซล แล้วก็หม้อแบตเตอรี่แบตลูกเดียวครับ คันนี้ราคาเสนอขาย 439,000 บาท ซื้อตอนนี้ลดทันที 20,000 บาท ลูกค้าจ่ายเพียง 419,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย คุ้มที่สุดครับ ผมซื้อได้ทันทีครับ